ดวงความรักปลายปี 2567 ค่ะ
ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ความรักช่วงสิ้นปีเนอะ jingle bell jingle bell ช่วงปลายปีเป็นยังไงบ้าง อ้าว เออน่าไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกชาวลัคนาราศีมิถุน เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่น ถูกเขา แต่ก็ไปจากเธอไม่ได้ไม่เป็นไรนี่ทำไมอ่ะ ฉันอยากอยู่ตรงนี้อ่ะถ้าเขาบอกว่าให้เราไปที่ชอบที่ชอบฉันชอบที่นี่ใช่ไหมฉันชอบที่นี่ฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วไงใครแคร์ใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกเรายังไปกับเขาเรายังไปจากเขาไม่ได้นะวันนี้แต่แล้วไงใครแคร์ให้เราไปที่ชอบที่ชอบเราก็ชอบที่นี่เราก็อยู่ตรงนี้ดูไพ่เสริมนะไพ่เสริมดูซิเขาบอกอะไรเราอ้าวกดตังค์ให้เขาใช้เลยเป็นไงล่ะ กดตังค์ให้เขาใช้ไปเลยค่ะ ยุยงส่งเสริมกันดีนักเนาะ ไม่เป็นไรหรอกก็ยังพอมีเงินอ่ะก็ให้เขาแบ่งกันใช้อะไรอย่างนี้เนาะ เหมือนจะไม่โอเคเลยเนาะความรู้สึกใช่ไหมถ้าความรู้สึกแบบนี้เราไม่โอเคเราก็ถอยห่างมาดีกว่านะคะนะเรารวยไง ใช่หรอแต่ถ้าเราคิดว่าเราก็ไม่อยากอยู่แล้วก็เรื่องของฉันนะฉันจะถอยก็เรื่องของฉันถูกไหมไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่ค่ะ นะแม้ว่ามันจะทำใจลำบากก็ตามตอนที่จะออกมานะคะไม่เป็นไรไม่อยากอยู่ก็ถอยออกมาเรื่องของฉันแต่ถ้าวันนี้ฉันอยากอยู่ฉันชอบที่นี่แล้วใครจะทำไมใช่ไหมคะก็เป็นกำลังใจให้วันไหนอยากออกมาค่อยออกก็ได้นะคะ
สรุปในเรื่องของความรักนะคะ มันอยู่ที่ตัวเรานะ จะตัดสินใจอยู่หรือจะยังไงก็อยู่ที่เราค่ะ ถึงแม้วันนี้นะคะ อยู่แล้วมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราต้องการเนาะ แต่ทุกอย่างมันอยู่ที่เราที่จะตัดสินใจว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปนะคะ ถ้าวันนี้เราพอใจที่เราจะอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่เราจะไป เราจะต้องเป็นคนตัดสินใจเอง ไม่ใช่คนอื่นตัดสินใจนะคะ